ยืนยัน สหรัฐ confirm อาวุธเพียบตกใส่ฐานทัพ Isarael ข่าวใหญ่ที่ชาวโลกยังคงจับตาคือสงครามในตะวันออกกลางที่ขยายตัวมาจากสงครามยูเครน การโจมตีเอาคืนของอิหร่านต่อ Isarael ได้เกิดผลกระทบทางการทหารและการเมืองตามมามากมาย สหรัฐอ้างว่าอัตราความล้มเหลวของขีปนาวุธอิหร่าน 50% ซึ่งขัดแย้งกับ Isarael ที่อ้างว่า 99% สื่อ ABC News รายงานกลาโหมสหรัฐยอมรับว่าขีปนาวุธอิหร่านกว่า 18 ลูกโจมตีลงฐานทัพ แยกเป็นกว่า 9 ลูกตกใส่ฐานทัพอากาศเชิงยุทธศาสตร์โนวาติมใกล้ท่าเรือไอลัตทางใต้ของ Isarael อีกกว่า 5 ลูกตกใส่ฐานทัพเนเกฟสร้างความเสียหายให้กับรันเวย์หลักของเครื่องบินขนส่ง C-130 และอาคารโครงสร้างพื้นฐานสถานที่จัดเก็บเครื่องบินและอุปกรณ์หลายแห่ง อีกกว่า 4 ลูกตกใส่ฐานทัพอากาศรามอนซึ่งตั้งอยู่ในเขตเนเกฟทำให้เกิดความเสียหาย แต่สถานที่นี้พังอย่างร้ายแรงสหรัฐจึงไม่ให้รายละเอียดเพราะเขินหรืออาจกำลังนำบางอย่างใส่ถุงซิป จากภาพที่กองทัพ Isarael เผยแพร่ความเสียหายเช่นหลุมระเบิดตื้น2จุดเกิดจากจรวดดาวราย ที่ดีดตัวออกมาจากหัวครอบเพื่ออารักขาหัวรบหลักหรือโดรน แต่ยังไม่ได้เผยภาพความเสียหายจากหัวรบหลัก 18 ลูกที่ตกลงมา ที่เสียหายหนักที่สุดคือฐานข่าวกรองลับทางตอนเหนือของที่ราบสูงโกลานตั้งอยู่ในภูเขาเฮอร์มอน ที่นี้มีความสำคัญและความอ่อนไหวมากกองทัพ Isarael สั่งห้ามสื่อเข้าพื้นที่เด็ดขาด มีรายงานว่าสหรัฐและ Isarael ทุ่มงบประมาณมากถึง 11,000 ล้านดอลลาร์หรือ 405,000 ล้านบาท เพื่อใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 5 ประเภทจำนวนหลายชุดรวมทั้งฝูงเครื่องบินรบ เพื่อสกัดกั้นอาวุธอิหร่านคราวที่ผ่านมาที่คาดว่ามีมูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ 30 ล้านดอลลาร์หรือ 1,050 ล้านบาท มีต้นทุนต่ำกว่าสหรัฐ 385 เท่า ระบบเทพที่ใช้คือเรดาร์ X-Band AN 2 ขั้นสูงที่สหรัฐคุยโวว่าดีที่สุดในโลก ประจำการอยู่ที่ฮากรีนในทะเลทรายเนเกฟใช้ตรวจจับขีปนาวุธของอิหร่าน และส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อ้างว่าดีที่สุดในโลกคือ Arrow 3 เดวิดสลิง ไอรอนโดมของ Isarael ระบบทาสของอเมริกาที่ปกป้อง3ฐานทัพอากาศ วลาดิสลาฟ ชูริจินผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของรัสเซียเผยว่าสหรัฐและ Isarael พิลึกมาก ใช้ฝูงเครื่องบินรบมากกว่า 200 ลำบินว่อนทั่วท้องฟ้าตะวันออกกลางไล่สกัดกั้นโดรนพลีชีพ ขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธนำวิถีของอิหร่านซึ่งเป็นวิธีโบราณสมัยสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2รวมถึงใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพกว่า 5 ระบบแต่อาวุธอิหร่านก็เจาะผ่านโจมตีเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ อิหร่านเผยว่าตนมีของเล่นขีปนาวุธชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ปล่อยไป1ลูกเมื่อถึงเป้าหมายจะแตกออกกลายเป็น80ลูกดังนั้นถ้าปล่อยไป10ลูกจะแตกกลายเป็น800ลูกพรึบเหนือท้องฟ้า Isarael ในเวลาเดียวกัน สหรัฐส่งข้อเสนอประหลาดถึงอิหร่านขออนุญาตให้ Isarael โจมตีระยะไกลเชิงสัญลักษณ์ ต่อพื้นที่อันห่างไกลในภูเขาโดยไม่มีผู้อาศัยหรือผู้สูญเสียหรือผลกระทบใดๆขอร้องไม่ให้อิหร่านสอยเครื่องบินรบเทพหรือโจมตีกลับตอบโต้เพื่อไม่ให้รัฐบาล Isarael เสียหน้าชาวโลก และไม่ดูอ่อนแอต่อพลเมืองของตนแต่อิหร่านยังนิ่งเฉยไม่ตอบรับเพราะไม่ไว้ใจ อิหร่านสอดแนมรู้ว่าในวันที่ 14 เมษายน 2567 อเมริกาและ Isarael จะโจมตีสังหารหมู่ เด็กผู้หญิงในเมืองราฟาทางใต้กาซารัฐ Palestine ตามแผนที่ตั้งเป้าไว้สะสม 125,000 ราย จึงดักทางโจมตีทำลายสนามบิน 3 แห่งจนต้องเลื่อนแผนสังหารหมู่เด็กออกไปก่อนไม่มีกำหนด วิเคราะห์ว่าอิหร่านเพิ่งใช้อาวุธของเด็กเล่นแค่โดรนขีปนาวุธร่อนขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก 5 มัคเท่านั้น ยังไม่ใช้อาวุธผู้ใหญ่คือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นฟาต้าความเร็ว 15 มัค หรือขีปนาวุธแบบแตกตัวหนึ่งขยายเป็น 80 และไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปกับส่วนหัวของขีปนาวุธ หาก Isarael ลอบโจมตีอิหร่านโดยไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน ก็จะถูกตอบโต้เป็นสถานที่ทดสอบอาวุธชนิดใหม่ของอิหร่านแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป